JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ 107 วันนี้ข้าจะรวยไหม อาจารย์ของข้าเขาไม่ชอบความท้าทายจริงๆ และเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เซียวก็ถอนหายใจ อะไรนะ กูจีนหลงสังเกตเห็นว่าการแสดงออกของเย่เซียวนั้นผิดปกติเขาจึงถาม พี่กูพวกเราก็เหมือนเพื่อนเก่าเจ้าและข้าเข้ากันได้ดีจริงๆข้าจะไม่ปฏิบัติต่อเจ้าเหมือนคนแปลกหน้าให้ข้าพูดอย่างตรงไปตรงมา เย่เซียวเล่นอย่างจริงใจ ใช่ได้โปรดพี่เฟิง กูจินหลงทำตัวเหมือนว่าเขาคิดว่าพวกเขาเป็นเหมือนเพื่อนเก่าที่มีรอยยิ้มที่สดใสเย่เซียวขมวดคิ้วและพูดอย่างขมขื่นสิ่งที่เรียกว่าการทำยาลูกกลอนพี่กูเจ้าเห็นไหมว่าปรมาจารย์ด้านการทำยาลูกกลอนทุกคนมีพลังอันยิ่งใหญ่ที่สนับสนุนพวกเขาใช่หรือไม่ ลองคิดถึงยาลูกกลอนที่ล้มเหลวจำนวนไม่สิ้นสุดเหล่านั้นดูพวกเขาคืออะไร พวกมันเป็นสมบัติล้ำค่านับไม่ถ้วนใช่ไหม กูจินหลงพยักหน้าและเห็นด้วย ถูกต้องนั่นเป็นเรื่องจริง แล้วสมบัติที่สูญเปล่าเหล่านั้นราคาเท่าไหร่ล่ะพวกมันหายากและแม้จะเป็นเรื่องปกติแต่ก็ยังมีค่าใช้จ่ายในการรวบรวมทั้งหมดใช่ไหม มันต้องใช้เงินเพื่อซื้อมันจำนวนมากแล้วข้าและอาจารย์ของข้าเราจะซื้อวัสดุพวกนั้นได้อย่างไร เย่เซียวอารมณ์เสีย มันยากโดยเฉพาะสำหรับอาจารย์ของข้าเขารักษาความบริสุทธิ์ของเขาเพื่อที่เขาจะสามารถผลิตยาลูกกลอนชั้นยอดได้เขาไม่อยากพบปะผู้คนเขาไม่อยากเข้าสังคมเขาไม่ต้องการรักผู้หญิงเขายอมตายมากกว่าเป็นผู้สร้างยาลูกกลอนในนิกายใหญ่เขาจะหาเสบียงให้ตัวเองได้อย่างไร ในขณะที่เย่เซียวกำลังพูดกูจีนหลงก็พยักหน้า ดังนั้นเพื่อผลิตยาลูกกลอนระดับสุดยอดผู้สร้างยาลูกกลอนอาจต้องละทิ้งการปรับปรุงความสามารถของพวกเขาให้เร็วขึ้นผู้สร้างยาลูกกลอนต้องการปรับปรุงดังนั้นเขาจึงต้องการวัสดุจำนวนมหาศาลที่นำเสนอโดยนิกายที่ทรงอำนาจมีเพียงวัสดุจำนวนนับไม่ถ้วนเท่านั้นที่จะสามารถผลิตยาลูกกลอนได้มากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเขาต้องการผลิตยาลูกกลอนขั้นสูงสุดเขาต้องอยู่ห่างจากโลกแห่งการต่อสู้ นั่นคือเหตุผลหลักว่าทำไมสิ่งที่เรียกว่าปรมาจารย์แห่งการทำยาลูกกลอนไม่เคยประสบความสำเร็จในระดับสูงสุดอย่างแท้จริง เย่เซียวถอนหายใจ มันเป็นความขัดแย้งที่รุนแรงความขัดแย้งที่ไม่สามารถแก้ไขได้กูจินหลงถอนหายใจเช่นกัน เนื่องจากสิ่งที่เย่เซียวเพิ่งพูดกูจินหลงจึงสูญเสียศรัทธากับสิ่งที่เขาคิดในใจโดยสิ้นเชิง ดังนั้นเย่เซียวยิ้มอย่างขมขื่นอาจารย์ของข้าไม่มีทางเลือกอื่นดังนั้นเขาจึงสร้างยาลูกกรเป่ยหยุนเท่านั้นเขาสร้างยาลูกกรชนิดอื่นไม่ได้เพราะว่าเรามีวัตถุดิบไม่เพียงพอหรือเพราะว่า จู่ๆเย่เซียวก็ฮัมเบาๆและพูดอย่างภาคภูมิใจหากวัสดุเพียงพอยาลูกกรกู่หยวนยาลูกกรจูหยวนยาลูกกรล้างไขกระดูกยาลูกกรฟ้าใหม่ยาลูกกรทลายขีดจำกัดยาลูกกรตี้หยวนยาลูกกระเทียนติงยาลูกกรหวูซิงยาลูกกรฉีชิงยาลูกกรจ้านหยวนแม้กระทั่งยาลูกกรทองคำ9ม้วนล้วนเป็นงานง่ายๆสำหรับอาจารย์ของข้าเมื่อเขาฝึกฝนมากพอ เขาสามารถสร้างยาลูกกรทองคำ9ม้วนที่สุดยอดได้ เย่เซียวเพิ่งตั้งชื่อยาลูกกรชนิดต่างๆมากกว่า70ชื่อจากระดับล่างไปจนถึงระดับสูงกว่ากู่จินหลงและว่านเจิ้งหาวรู้สึกประหลาดใจกับแสงไฟในดวงตาของพวกเขาเหมือนกับว่าพวกเขากำลังเฝ้าดูสมบัติล้ำค่าที่สุดในโลก จริงหรือว่านเจิ้งหาวถามอย่างเร่งรีบ ฮึเย่เซียวยิ้มและหยิบขวดหยกสีม่วงออกมาเขาพูดอย่างสุภาพเจ้าควรรู้ว่าไม่เพียงแต่ยาลูกกรเป่ยหยวนเท่านั้นที่สามารถพัฒนาไปสู่ระดับสูงสุดได้พี่น้องดูสิบอกข้าทีว่านี่คืออะไร กูจินหลงหยิบขวดขึ้นมาอย่างจริงจังและเปิดมันทันใดนั้นเมฆหนาสีขาวก็พุ่งออกมาปกคลุมใบหน้าของเขาจนหมด กูจินหลงมีความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสบายใจที่ซึมลึกเข้าไปในกระดูกของเขา เม็ดยาลูกกรที่ส่องแสงสีทองปลิวออกไปและคงอยู่ในอากาศมันกลิ้งไปอย่างช้าๆและส่องแสงเจิดจ้า โอ้ยาลูกกรล้างไขกระดูกข้อของกูจีนหลงสั่นเทาและเขาพูดเหมือนเขามีปัญหาในการพูดจิตใจของเขาว่างเปล่าขณะที่เขามองตรงไปยังเมฆยาลูกกรที่ลอยอยู่ในอากาศ เมฆยาลูกกรมันคือเมฆยาลูกกรจริงๆว่านเจิ้งห่าวมองไปรอบๆเมฆและมีหมอกในห้องเขาประหลาดใจมากเหมือนกับว่าเขากำลังเฝ้าดูภูเขาทองที่กำลังมาหาเขา ถูกต้องอาจารย์ของข้าใช้วัสดุเพียงเล็กน้อยเท่านั้นในการผลิตยาลูกกรล้างกระดูกชั้นยอดนี้เย่เซียวยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ช่วงเวลาต่อมาเขาหยิบขวดจากกูจีนหลงโดยไม่ได้ตั้งใจและใส่ยาลูกกรสูงสุดกลับเข้าไปในขวดหลังจากนั้นเขาก็ปิดขวด เมื่อมองดูวิธีที่เย่เซียวทำอย่างนั้นใบหน้าของกูจินหลงและว่านเจิ้งห่าวก็สั่นเทา เจ้าหยาบคายกับเม็ดยาลูกกรสูงสุดได้อย่างไรเจ้าอยากทำลายมันงั้นเหรอดวงตาของกูจินหลงสว่างขึ้นด้วยแสงอันร้อนแรง ยาลูกกรล้างไขกระดูกชั้นสูงสุด ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับข้าเราไม่รู้จริงๆว่าเราจะต้องเจออะไรในชีวิต กูจินหลงได้รับการฝึกฝนมาหลายปีแล้วเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์และมองการไกลอย่างแท้จริงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถเทียบเคียงความกล้าหาญของราชาเซียวได้แต่เขาก็ยังดีกว่าผู้อยู่อาศัยทั้งหมดในดินแดนหานอย่างไรก็ตามแม้แต่ตัวเขาเองยังไม่เคยเห็นสมบัติเช่นนี้เลยแม้แต่ในอาณาจักรชิงหยุน เขาเคยเห็นยาลูกกรล้างไขกระดูกมากเกินไปยาลูกกรล้างไขกระดูกสำหรับเขาเป็นสิ่งที่หากมันหล่นลงพื้นจากมือของเขาเขาคงไม่อยากก้มลงและหยิบมันขึ้นมาเลย อย่างไรก็ตามณขณะนี้เขาได้เห็นยาลูกกรล้างไขกระดูกระดับสูงสุดแล้ว หากมีพี่น้องฝาแฝดที่มีสภาพจิตใจและร่างกายเหมือนกันทุกประการและหนึ่งในฝาแฝดเหล่านี้กินยาลูกกรล้างไขกระดูกปกติในที่สุดเขาก็จะไปถึงระดับเมืองหยวนในชีวิตของเขาและถ้าอีกฝ่ายกินยาลูกกรล้างไขกระดูกขั้นสูงเขาก็คงจะไปถึงระดับ9ของระดับเต๋าหยวนและจะมีโอกาสทะลุขีดจำกัดของอาณาจักรชิงหยุนด้วยซ้ำนั่นคือความแตกต่างระหว่างเม็ดยาขั้นสูงสุดกับเม็ดยาปกติ ความแตกต่างเหมือนสวรรค์และนรก กูจินหลงไม่ต้องการยาลูกกรล้างไขกระดูกอีกต่อไปเนื่องจากตอนนี้เขาแข็งแกร่งกว่านั้นแล้วอย่างไรก็ตามหากเขาสามารถใช้เม็ดยาลูกกรล้างไขกระดูกเพื่อสร้างกลุ่มผู้ติดตามอัจฉริยะเขาจะกลายเป็นหัวหน้าของนิกายแสงตะวันอย่างแน่นอนในอนาคต เมื่อสาวกที่แข็งแกร่งที่สุดในนิกายเป็นผู้ติดตามของเขาทั้งนิกายจะขอร้องให้เขาเป็นผู้นำแม้ว่าเขาจะไม่ต้องการก็ตาม และหากปรมาจารย์ของเฟิงจือหลิงสามารถผลิตเม็ดยาลูกกรเมคาสีม่วง9ม้วนระดับสุดยอดได้อย่างแท้จริง ถ้าเช่นนั้นเม็ดยาระดับสุดยอดอีกแบบหนึ่ง ดวงตาของกูจีนหลงสว่างขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เขากำลังคิดถึงเรื่องนี้ เขาเต็มไปด้วยความไม่อดทน สำหรับตอนนี้เฟิงจือหลิงอาจมีความสำคัญมากกว่าจักรวาลแห่งนรกในใจของกูจินหลง พี่เฟิง พี่เฟิงไขมันบนร่างยักษ์ของว่านเจิ้งห่าวกำลังเต้นในขณะที่เขามาหาเย่เซียวด้วยใบหน้าที่ประดับประดาด้วยรอยยิ้มประลอมลอมและการยกย่องชมเชยยาลูกกรส่งกระดูกสูงสุดข้าจะซื้อมันจากเจ้าข้าจะขายมันในการประมูลบอกราคาหน่อยให้หมายเลขมาให้ข้าแล้วข้าจะไม่ต่อรอง เย่เซียวมองไปที่หัวหน้าใหญ่ของหอหลิงเปาและรู้สึกพูดไม่ออกอย่างแท้จริงในขณะนี้ ข้าแค่กำลังแสดงมันออกมาแค่นั้นใครบอกเจ้าว่าข้าจะขายมัน สิ่งนี้มันเป็นสำหรับข้าใช่ไหมมีเพียง2 เม็ดเท่านั้นและหนึ่งในนั้นถูกซ่งจือเอาไปแล้ว ตอนนี้อันนี้ถูกเก็บไว้เพื่อตัวเองข้าไม่มีสำหรับผู้หญิงของข้าด้วยซ้ำจะขายให้เจ้าได้ยังไง ถ้าข้ามีมากกว่านี้ในอนาคตบางทีข้าอาจจะพิจารณาขายบางส่วนก็ได้ แต่ในตอนนี้เจ้ายอมแพ้ได้แล้ว หุบปากกูจินหลงตะโกนด้วยความโกรธว่าสมบัติล้ำค่าเช่นนี้กล้าใช้คำว่าซื้อกับมันได้ยังไงเจ้ากำลังดูหมิ่นสมบัติศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้เจ้าไม่ได้ยินสิ่งที่พี่เฟิงพูดเหรอเขามีเพียงหนึ่งเดียวเจ้าจะทำให้เขารู้สึกลำบากแบบนี้ได้อย่างไร ว่านเจิ้งห่าวกลัวที่จะหาคำพูดมาพูดไม่ได้ เจ้าเสียเวลาตลอดหลายปีที่ผ่านมามันช่างกระจอกแค่ไหนเจ้าจะดูแลหอหลิงเปาให้ดีได้อย่างไรกู่จินหลงตะโกนใส่ว่านเจิ้งห่าว โง่จริงๆทำไมจะอดทนไม่ได้ เจ้ากำลังเร่งรีบถ้าเฟิงจือหลิงรู้สึกตกใจเกี่ยวกับพวกเราแล้วไงล่ะเห็นได้ชัดว่าเราไม่สามารถโค่นเขาลงด้วยกำลังได้เราต้องใช้กลยุทธ์เจ้ามันโง่เขลาจริงๆนั่นคือสิ่งที่คล้ายกับภูเขาทองคำว่านเจิ้งห่าวพูดเหมือนเขาสะอื้น เขาอกหักอย่างแท้จริงในขณะนี้เขาเหมือนกับการมองดูภูเขาทองแต่ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ในฐานะนักธุรกิจว่านเจิ้งห่าวเกือบจะสติแตกกับความรู้สึกนั้น พี่เฟิงอันที่จริงปัญหาเกี่ยวกับวัสดุนั้นค่อนข้างง่ายที่จะแก้ไขกู่จินหลงพูดอย่างสุภาพและมองเย่เซียวด้วยความจริงใจที่เขาไม่เคยแสดงมาก่อนในสายตาของเขา เย่เซียวยิ้มอย่างขมขื่นง่ายเหรอยังไงเห็นแล้วพี่เฟิงก่อนอื่นเราต้องการสมบัติหลายชนิดที่สามารถใช้เป็นวัสดุในการผลิตยาลูกกลอนได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งอาจหายากและไม่มีค่าจะรวบรวมพวกมันได้ง่ายๆได้อย่างไร ประการที่2ในการพัฒนาระดับของยาลูกกลอนในระหว่างการปรับแต่งนั้นไม่เพียงแต่ต้องอาศัยความสามารถของผู้สร้างยาลูกกลอนเท่านั้นแต่ยังต้องมีวิธีที่จะป้องกันไม่ให้พลังปราณหลุดออกจากยาลูกกลอนด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้พลังปราณหลุดออกจากยาลูกกลอนต้องใช้หยกจิตวิญญาณจำนวนมาก ยิ่งเราต้องการระดับยาลูกกลอนสูงเท่าไรระดับของหยกจิตวิญญาณก็จะยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วยเราจะต้องใช้หยกจิตวิญญาณจำนวนมหาศาลเพื่อที่จะทำมันให้สำเร็จ ท้ายที่สุดแล้วมันต้องใช้กำลังคนวัสดุและเงินจำนวนมหาศาลในการแก้ปัญหาที่เจ้าคิดว่าแก้ไขได้ง่าย เย่เซียวถอนหายใจข้าและอาจารย์ของข้าเราเป็นบุคคลที่อยู่โลกแคบๆเราจะได้ทรัพยากรมากขนาดนั้นได้อย่างไร ในขณะที่พูดเขามองกู่จีนหลงด้วยดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความละอายใจในใจของเขาเขากำลังคิดว่าเอาละแม้ว่าวันนี้ข้าจะเจอปัญหามากมายวันนี้ข้าอาจจะรวยได้หรือเปล่า สำหรับตอนนี้กู่จีนหลงค่อนข้างจะเป็นผู้ชายที่ร่ำรวยอย่างที่ข้าเห็น ตอนที่108เจ้ารวยงั้นเหรอข้าต่างหากที่รวย ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องรีบค้นหาวัสดุทั้งหมดที่เราต้องการและรักษาความสงบและความสงบไปพร้อมๆกันนี่เป็นเพียงสองสิ่งที่จะไม่ไปด้วยกันมันเป็นไปไม่ได้เลยเย่เซียวเริ่มมีอารมณ์ กู่จินหลงยิ้มและพูดว่าไม่ข้าคิดว่าเจ้าคิดผิดนะพี่เฟิงสองสิ่งนี้เข้ากันได้ดีเป็นไปได้มากที่จะไปทั้งสองด้านในความเป็นจริงมันค่อนข้างง่ายที่จะบรรลุทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน อะไรนะมันจะเป็นไปได้ยังไงเย่เซียวลืมตากว้างทำท่าเหมือนเขาไม่เข้าใจและพูดว่าโอ้พี่กูได้โปรดเธอบอกข้าว่าข้าจะทำทั้งสองอย่างพร้อมกันได้อย่างไร ใบหน้าของกูจินหลงดูดีขึ้นและเขาก็พูดเบาๆพี่เฟิงเจ้าคิดอย่างตรงไปตรงมาเกินไปทำไมเจ้าไม่ลองคิดถึงมันในอีกแง่มุมหนึ่งล่ะดูคนที่ทำยาลูกกรคืออาจารย์ของเจ้าเขาไม่สนใจว่าเจ้าจะไปเอาวัสดุมาจากไหนอย่างแน่นอนเขาเพียงต้องสงบสติอารมณ์เพื่อสร้างยาลูกกรใช่หรือไม่ เย่เซียวแสดงท่าทีสับสนใช่มันเป็นกฎพื้นฐานแต่ ไม่มีแต่กูจินหลงหยุดเขาทุกอย่างจะง่ายขึ้นมาก เฉพาะในกรณีที่เจ้าทำงานร่วมกับข้าพี่ชายเฟิง เจ้าจะได้รับวัตถุดิบทั้งหมดเหล่านั้นอย่างง่ายดาย ร่วมงานกับเจ้าเหรอเย่เซียวเปิดตาของเขาให้กว้างขึ้นและทำเหมือนกับว่าเขาไม่เข้าใจเขาและพูดออกไป ถูกต้องเลยด้วยกันกูจินหลงพูดอย่างจริงใจเจ้าเห็นไหมยาลูกกรที่อาจารย์ของเจ้าสร้างขึ้นล้วนเป็นสมบัติล้ำค่าผู้ปลูกฝังทุกคนต้องการมันมาก พูดตรงๆนะข้าต้องการเม็ดยาลูกกรจำนวนมากที่มีระดับสูงและคุณภาพดีข้าจะนำยาลูกกรทั้งหมดที่มีหมอกยาลูกกรและเมฆยาลูกกร ข้าจะจัดหาวัสดุและหยกจิตวิญญาณทั้งหมดที่จำเป็นในระหว่างกระบวนการทำยาลูกกรไม่ว่าจะต้องการมากแค่ไหนข้าก็ไม่มีปัญหากับมันวัตถุดิบทั้งหมดจะถูกส่งมอบให้กับเจ้าและเจ้าจะมอบมันให้กับอาจารย์ของเจ้า เย่เซียวทำท่าเหมือนเขาตกตะลึงนั่นคือ กูจินหลงกล่าวต่อว่าข้าคิดว่านี่เป็นวิธีแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบในการแก้ปัญหาทั้งหมดข้างเจ้าและข้างข้าเราทุกคนล้วนได้รับประโยชน์ข้าสามารถหายาลูกกรระดับบนชั้นดีได้และอาจารย์ของเจ้าก็มีโอกาสที่จะทำสิ่งที่เขาต้องการจะทำจริงๆนอกจากนี้ข้าจะให้เงินแก่เจ้าเพิ่มเติมเพื่อเป็นรางวัลสำหรับการทำงานหนักของเจ้ากูจินหลงกล่าวหากเจ้ากังวลว่าเงินจำนวนนี้จะปนเปื้อนหัวใจอันบริสุทธิ์ของเจ้า เจ้าสามารถเลือกรับสมบัติยาลูกกรหรือของหายากที่เจ้าต้องการแทนเงินโปรดอย่าลังเลเลยข้าสามารถหาของแบบนี้ให้เจ้าได้อย่างง่ายดาย ตราบใดที่เจ้าสัญญาว่าจะร่วมงานกับข้า เจ้าสามารถได้ทุกสิ่งที่เจ้าต้องการกูจินหลงกล่าวอย่างสุภาพแม้ว่าเจ้าต้องการเป็นราชาของโลกนี้มันจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เย่เซียวตกตะลึงเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรในตอนนี้จริงๆในความเป็นจริงเขาคิดว่าทักษะการแสดงของเขาพัฒนาขึ้นอย่างแท้จริงเหมือนกับการวิ่งออกไปหลายพันลี้ภายในหนึ่งวัน เขาทำตัวเป็นชายวัยกลางคนที่ซื่อสัตย์และถ่อมตัวในแบบที่ยอดเยี่ยมจริงๆเขารู้เกี่ยวกับแผนการเล็กๆน้อยๆในหัวของกูจีนหลงอย่างแน่นอน ช่างเป็นแผนการที่ดีจริงๆเจ้าต้องการแลกเปลี่ยนยาลูกกรกับวัสดุจริงๆเจ้าเพียงต้องการได้รับข้อเสนอที่ดีที่สุดสำหรับตัวเจ้าเองเพื่อมอบเพียงวัสดุและรับสินค้ารวมทั้งยาลูกกรสูงสุดและอาจารย์ของข้าเพื่อจะกลายเป็นคนงานอิสระของเจ้า เจ้าเก่งเรื่องการวางแผนมาก หากยาลูกกรทั้งหมดไปที่ว่านเจิ้งห่าวพวกเขาจะนำเงินจำนวนมากมาให้เขาหากพวกเขามอบให้กับกูจีนหลงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นเพียงเม็ดยาลูกกรล้างไขกระดูกก็ตามนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับเขาที่จะพัฒนาผู้ติดตามส่วนใหญ่ของเขาให้กลายเป็นผู้ฝึกตนที่เหนือกว่า หากสิ่งต่างๆดำเนินไปเช่นนั้นสำนักแสงตะวันจะกลายเป็นพลังที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักรชิงหยุน จะไม่มีสามฝ่ายในอาณาจักรชิงหยุนอีกต่อไปจะมีฝ่ายที่ยิ่งใหญ่เพียงกลุ่มเดียวนิกายแสงตะวัน เป็นยังไงบ้างกูจินหลงมองไปที่เย่เซียวเสียงของเขามั่นคงและสงบแต่ในใจเขารู้สึกประหม่าเล็กน้อยในขณะนี้ คนโง่ตัวน้อยคนนี้ไม่รู้ถึงคุณค่าของยาลูกกรอันสูงสุดเลยข้าไม่คิดว่าข้าจะล้มเหลวในการหลอกเจ้าด้วยประสบการณ์และทักษะที่น่าอัศจรรย์ของข้า พี่กูข้าเข้าใจแล้วข้าไม่มีปัญหาจริงๆแต่อาจารย์ของข้าจะต้องสงสัยอย่างแน่นอนเย่เซียวลังเลและพูดว่าแหล่งที่มาของวัสดุอาจารย์ของข้าจะถามเกี่ยวกับเรื่องนั้นอย่างแน่นอน กูจินหลงคิดใช่คนปัญญาอ่อนนี้ได้รับแรงบันดาลใจตราบใดที่ข้าสามารถแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เขากังวลได้ข้อตกลงนี้จะเสร็จสิ้น กูจินหลงมีชีวิตชีวามากเขามีความสุขมากและพูดเบาๆว่าพี่เฟิงเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์จริงๆที่จริงแล้วถ้าเจ้าไม่บอกความจริงกับอาจารย์ของเจ้าเขาจะไม่รู้ใช่ไหม บางทีเจ้าอาจบอกเขาได้ยาลูกกรเม็ดยาระดับสูงสุดกลุ่มแรกได้นำเงินจำนวนมหาศาลมาให้เจ้ายาลูกกรเม็ดเดียวถูกขายในราคาหลายสิบล้านแท่งเงินและวัสดุทั้งหมดที่เจ้าให้เขาจะถูกซื้อโดยใช้เงินที่เจ้าได้รับนั่นจะทำให้อาจารย์ของเจ้ารู้สึกดีอย่างแน่นอน เย่เซียวกลอกตาของเขา จู่ๆราคาก็เพิ่มขึ้น10 เท่าในเรื่องราวของเจ้าข้าเกรงว่าเจ้าจะโกหกได้ดีกว่าข้า เย่เซียวแสดงความกังวลนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ดีแต่ข้ากลัวว่าจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น กูจินหลงคิดว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนปัญญาอ่อนโดยสมบูรณ์เห็นได้ชัดว่าเขากำลังขอผลประโยชน์เพิ่มเติมสำหรับตัวเองโดยพูดอย่างนั้นอย่างไรก็ตามเขาเริ่มสนใจมากขึ้น ดังนั้นเขาจึงพยายามมากขึ้น พี่เฟิงเจ้าเห็นไหม อาจารย์ของเจ้าใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตเพื่อศึกษาทักษะแห่งการทำยาลูกกรตอนนี้เขามีปัญหาโง่เขลาเมื่อไม่มีวัตถุดิบในการผลิตยาลูกกรชั้นสูง ข้าคิดว่าเจ้าคงจะรู้สึกเจ็บปวดในใจของเขาใช่ไหม อาจารย์ของเจ้ารู้สึกว่าชีวิตของเขาผ่านไปทุกวันแม้ว่าเขาจะมีทักษะการทำยาลูกกรที่เก่งที่สุดในโลกแต่เขาทำได้เพียงมองดูเตาเปล่าๆโดยไม่ทำอะไรเลย ทักษะอันยอดเยี่ยมดังกล่าวถูกนำมาใช้หลายครั้งและเพียงเพื่อผลิตยาลูกกรเป่ยหยวนบางส่วนเท่านั้นนั่นเป็นการสิ้นเปลืองสิ่งล้ำค่าอย่างแท้จริงนับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับดินแดนหานหยางทั้งหมดถ้าอาจารย์ของเจ้าตายอย่างไร้ชื่อพี่เฟิงเจ้าจะเป็นคนบาปของคนทั้งโลก กูจินหลงพูดอย่างจริงจังเห็นได้ชัดว่าเขาได้ยกระดับความหมายของเรื่องนี้ไปทั่วโลกเย่เซียวจะกลายเป็นคนบาปไปทั่วโลกถ้าเขาไม่เห็นด้วยกับกูจินหลง เย่เซียวได้ทำร้ายครอบครัวของกูจินหลงทั้งหมดในใจของเขาแต่เขาก็แสดงความเสียใจบนใบหน้าของเขาและพูดว่านั่นเป็นเรื่องจริง แน่นอนข้ารู้ดีข้ากำลังทุกข์อยู่ในใจจริงๆเจ้าเป็นแค่คนปัญญาอ่อนกู่จินหลงเยาะเย้ยในใจแต่เขาทำเหมือนกำลังเห็นอกเห็นใจเย่เซียวใช่ในฐานะลูกศิษย์ของเขาเจ้าเป็นเหมือนลูกของเขาเองเมื่อมองดูอาจารย์ของเจ้าตายอย่างช้าๆโดยไม่ได้รับสิ่งที่ควรได้รับความเจ็บปวดในใจของเจ้าเป็นเพียงสิ่งที่เจ้าเท่านั้นที่จะเข้าใจ แต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไปแล้วกู่จินหลงชี้ตัวเองและพูดอย่างภาคภูมิใจว่าเจ้าเข้าใจข้าแล้วจะไม่มีปัญหาใดๆสำหรับเจ้า เพราะด้วยความช่วยเหลือของข้าความกังวลทั้งหมดของเจ้าจะได้รับการแก้ไขทันทีและตลอดไปกู่จินหลงรู้สึกสะเตือนใจและพูดอย่างจริงจังว่าพี่เฟิงแม้ว่าเจ้าจะต้องโกหกอาจารย์ของเจ้าเจ้าไม่อยากให้อาจารย์ของเจ้ามีวันแห่งความสุขในช่วงปีสุดท้ายของชีวิตเขาหรือจะไม่เสียใจไปตลอดชีวิตเลยหรือถ้าเจ้าไม่ใช้โอกาสนี้เพื่ออาจารย์ของเจ้า หากเจ้าสามารถช่วยอาจารย์ของเจ้าทิ้งตำนานให้กับตัวเองในโลกนี้เจ้ากำลังช่วยเขาสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหม พระสิริรุ่งโรจน์อันยาวนานตำนานการทำยาลูกกรที่ยืนยงตำนานแห่งเมฆและท้องฟ้า กู่จินหลงพูดด้วยเสียงทุ้ม ใบหน้าของเย่เซียวเปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะความตื่นเต้นของเขาเขาพยักหน้าหนักๆและพูดอย่างสั่นๆถูกต้องนั่นคือสิ่งที่เขาสมควรได้รับ เขาทำท่าเหมือนได้รับแรงบันดาลใจอย่างมากจากสิ่งที่กูจีนหลงพูดมันเหมือนกับว่าเขารู้สึกอับอายเสียใจทำอะไรไม่ถูกและมีความหวังไปพร้อมๆกันเขาพยักหน้าอีกครั้งและพูดเสียงดังนั่นสินะเพื่อช่วยให้อาจารย์ของข้าได้รับเกียรตินี้และกลายเป็นตำนานที่ยืนยงของโลกข้าจะทำทุกอย่าง ข้าเฟิงจือหลิงจะทำทุกวิถีทางและไม่ว่าข้าทำสิ่งใดมันจะต้องคุ้มค่า กู่จินหลงแสดงรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาด้วยความพึงพอใจและความมั่นใจ ในที่สุดคนปัญญาอ่อนก็ถูกข้าหลอกแล้วทำสิ่งนี้ให้สำเร็จได้อย่างง่ายดายข้ากู่จินหลงจะต้องรวยจริงๆแต่เขาไม่รู้ว่าในใจของเย่เซียวสิ่งต่างๆแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ทักษะการแสดงของข้าอยู่ในระดับเทพจริงๆดูคนโง่สิเขาถูกข้าหลอกอย่างเลวร้ายแล้วแต่เขาก็ยังพอใจกับมันมากช่างเป็นคนปัญญาอ่อน ทำสิ่งนี้ให้สำเร็จได้อย่างง่ายดายข้าเย่เซียวครั้งนี้ข้าจะรวยจริงๆเจ้าและข้าเรากำลังมุ่งไปในทิศทางเดียวกันเราควรทำงานร่วมกันเพื่อสร้างตำนานการสร้างยาลูกกลอนที่ยืนยง เจ้ามีข้อกังวลอื่นใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมพี่เฟิงกู่จินหลงมั่นใจมากเขารู้ว่าสิ่งนี้ได้รับการยืนยันแล้วเขาไม่คิดว่าเขาจะโชคดีขนาดนี้ที่ได้รับจักรวาลแห่งนรกและได้รับยาลูกกลอนระดับสูงในเวลาเดียวกัน มันเหมือนกับความฝันอันแสนวิเศษสำหรับเขา ข้าไม่ได้ดูถูกเจ้านะพี่กู่แต่ข้าสงสัยว่าเจ้าสามารถจัดหาหยกวิญญาณได้กี่อันมียาล้ำค่ามากมายขนาดไหนมีสมบัติอันล้ำค่ามากมายเพียงใดข้าแค่ต้องมีแผนการคร่าวๆในใจเย่เซียวกลืนน้ำลายและทำท่าเหมือนว่าเขาตัดสินใจเรื่องนี้แล้ว เฮ้เฮ้พี่เฟิงเป็นเรื่องปกติที่เจ้าจะมีข้อสงสัยในเรื่องนี้สิ่งที่ข้าสามารถทำได้ข้าจะปล่อยให้มันเป็นจินตนาการของเจ้าข้าคงทำได้แค่สัญญากับเจ้าไม่ว่าเจ้าต้องการเท่าไหร่ข้าก็ให้เจ้าได้ทั้งหมด กู่จินหลงพูดอย่างสุภาพ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ